ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับคลิปนี้ลาวสตาร์ของวันที่ 11 นะครับผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับตัววิ่งตัวรูดก็คือ 1 กับ 7 ครับ ของวันนี้นะครับ เจาะนะครับ กัน เจาะมี 2 2 1 2 7 5 1 5 7 0 1 0 7 6 1 6 7 ตัวกันมี 2 0 2 6 5 0 5 6 ครับ ครับเราก็จะไปต่อกันเลยนะครับลาวพัฒนาของคืนนี้นะครับ ลาวพัฒนาของคืนนี้ผมให้ เลขไว้เป็นแนวทางนะครับตัววิ่งตัวรูด ก็ 4 กับ 8 ครับ นี่คือชุดเจาะนะครับ ชุดกัน ครับตัวเจาะมี 42 43 46 แล้วก็ 82 83 86 72 73 76 แล้วก็ 23 26 แล้วก็ 36 ครับ ก็ คราวที่แล้วลาวพัฒนาก็ เข้าเฉพาะตัววิ่งนะครับบอก FC ให้ทราบ <laughs> เพราะว่า คราวที่แล้ว ชุดเจาะชุดกันไม่เข้านะครับเข้าตัววิ่ง ครับ ดูทันไหมเอ่ย นี่นะครับของวันนี้นะครับ ก็ หยุดไปสัก2 วัน <laughs> เอ๊ะวันหรือ2 วัน พอดีไม่สบายครับ <laughs> มันเป็นหวัด ครับ ไงก็ เดี๋ยวบ่ายนี้ คืนนี้เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ